อืมอย่างนี้เลยนะครับ อืม อืม อืม
ตาหนุ่ย
เป็นสีชมพูอะสิ
ใช่เพราะ มันเป็นสีชมพู
ใช่เพราะกระมังมันสีชมพู
กำลังกินอันนี้ออกมาจากบ่อเลยไหม
ใช่ค่ะ
เอาโลนึงเอาโลนึงเดี๋ยวไปกินกันโอเคมา
โอเคได้ ครับ
และนี่คือวัตถุดิบของเราในวันนี้ หอยแครงสดจากร้านครัวตาหนุ่ยคลองโคลนจังหวัดสมุทรสงคราม ที่ต้องบอกว่าสดจริงๆ เพราะร้านอาหารแห่งนี้คือบ่อหอยแครงไซส์ไม่ใหญ่แต่สดกรอบและหวานมาก สวัสดีครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับผมเราได้ดูไปแล้วนะครับว่าวันนี้เมนูของเราพิเศษสุดๆยังไงบ้างนะครับมาจากคลองโคลนสมุทรสงครามเลยนะที่แรกกะว่าจะกินกับอย่างอื่นครับแต่พอเอาหอยออกมาล้างแล้วก็แกะทุกคนมันเยอะมากหนึ่งกิโลครับด้วยความที่ตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะกินแต่หอยพิวแต่ว่าสดมากๆแน่นอนเพราะว่ามันมาจากตัวที่เขาเป็นบ่อเลี้ยงเลยครับอืมแล้วก็ลวกประมาณ ห้าวินาทีน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา อืม ทุกคน เข้ากันแห้ง เข้ากันมากครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา อืม กรอบ หวาน อืมสมแล้วแหละที่มาจากแหล่งมันจริงๆนะครับ อ๋ออยู่ไหนอ่ะอืม อืม มีผักแก้มด้วยหน่อยนึง วันนี้ต้องมีตัวช่วยหน่อยนึงนะครับ อืม อืม น่ากินอยู่นะทุกคน กินด้วยกันนะครับน้ำแตกออก จริงๆอยากหาหอยคลางมากินเหมือนกันนะครับแต่ว่าหายากนิดนึง อืม หน้าแดงๆหน่อยนะครับ อืม กินสดๆอร่อยมาก อืมน้ำหอยแตก อืม ทุกคน ไม่ใหญ่แต่อร่อยจริงจัง เพราะว่ามันสดมาก อืม แสบแห้ง กรอบมาก ดูน้ำแดงๆครับทุกคน ศึกวันแดงเดือดมาก น้ำจิ้มแบบให้มันแบบอยู่ในเปลือกหอยแบบนี้นิดนึง ก็ประมาณห้าวิฮะ เอาลงไปแกว่งน้ำร้อนห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วรีบเอามาน็อกน้ำน็อกน็อกน้ำเย็นเลยฮะกรอบแบบเนี้ยอร่อยมาก ฟิน ขาดตอนไม่ได้ มีหลายคนเข้ามาถามครับว่านี่กินหรือรีวิวนะครับ <laughs> เอาตรงๆคือ คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินอาหารแล้วพูดถึงอาหารไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับเป็นทุนอยู่แล้วนะครับเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย ปกติวงสนทนาในวงข้าวเราก็จะคุยเรื่องนู่นเรื่องนี่กันไปใช่ไหมครับไม่สำหรับกี้และเพื่อนกี้คือคุยกันเฉพาะในเรื่องของอาหารอย่างเดียว อืมอันนี้อร่อยแกอันนี้อร่อยมึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมเนี่ยตรงนี้จะอร่อยกว่านี้ถ้าเกิดว่าอ่าใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มเข้าไปเราก็จะแบบว่า enjoy กับการกินอาหารนะครับชอบมาก อืม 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 อร่อยจริงๆน้ำจิ้มเรา หอยแดงๆ ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงกัดหอยแบบกึดกึดกึดมันกรอบมากทุกคน แซ่บหลาย ใส่ละ ตกลงไป ผมใส่ยางให้กิน อืมเลยแดงๆอย่างนี้เลย น้ำหอยหยดติ้งติ้ง นี่เลยทุกคนครับ หอยในถ้วยในช้อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะกินห้าหกตัวทีเดียวเป็นไปเลยนะครับ สักครู่หนึ่ง อืมอย่างนี้เลยนะครับ อืม ทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก อืม อร่อยมาก อืม ทุกคนครับเหมือนกินยำหอยหอยแครงเนาะเหมือนกินยำหอยแครง อืม ยังไงครับยังไงครับทุกคน เอาเลยนะ อืม อืม อร่อยมาก อ้าว หอย อ๋ออยู่นี่ ไป อยู่นี่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ได้ก้าวเดินต่อไปนะครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ อร่อยมากหอยจากคลองโคลนสมุทรสงคราม